สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะสวัสดีพี่ปุ้ยด้วยครับผมนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ตีสวัสดีช่วงบ่าย
วันนี้วันเสาร์
บ่ายกี่โมงแล้วเนี่ย
วันนี้โอ้โห4 โมงแล้วบ่ายแก่ๆแล้วบ่ายแบบพี่เลย
จริงเหรอ <laughs>
<laughs> โทษที นะครับก็กลับมาแล้วครับในช่วงปล่อยของนะฮะกับเต็นท์หัวหน้าแก๊งรถนะฮะเรานี้ก็มากับเซลล์มือทองท่านเดิมนะคุณปุ้ยนะฮะ
มากับอะไรอีกวันนี้เรา
วันนี้ก่อน จะมาถึงรถเนี่ยมาถึงเต็นท์เราก่อนดีกว่าว่าเต็นท์เราอยู่ไหนปุ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์นิดนึง
เนาะ อ่ะเดี๋ยวในระหว่างพี่ติ๊ดแชร์เนาะปุ้ยก็จะบอกเส้นทางก่อนเนาะถ้าใครที่อยากจะมาดูรถที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราก็ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกเนาะมาง่ายมาสะดวกนะคะ
ครับผม
ลูกค้ามาทางพระราม2ลูกค้าวิ่งเส้นกาญจนามุ่งหน้ามามุ่งหน้ามาเดอะมอลล์บางแคเลย ชิดซ้ายนะคะจะเห็นศาลเจ้าพ่อเสือองค์ใหญ่ๆเนาะก็ มุ่งหน้ามาเลยอยู่ซ้ายมือก็จะเป็นโชว์รูมกฤษดานะคะ อยู่ติดกันเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ลูกค้ามาจากฝั่งบางบัวทองวิ่งกาญจนาคู่ขนานมุ่งหน้ามาพระราม2นะคะ ข้ามแยกเพชรเกษมตรงเดอะมอลล์บางแคเนาะมาประมาณ 2 กิโล
ครับ
ลูกค้าจะสังเกตเห็นเกือกม้ากับรถแรกเลี้ยวกับรถลงเกือกม้ามาเป็นโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เลย จะอยู่ติดกับศูนย์ยางคอกพีทค่ะ
ครับหรือว่าบางท่านอาจจะสงสัยมาไม่ถูกไงแต่เชื่อว่าเดี๋ยวนี้มีสมาร์ทโฟนกันทุกคนแล้วเนาะ
เนาะ ก็
ก็เข้า Google Map แล้วก็ search มาได้ว่ากฤษดานะโชว์รูมรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์ก็เจอแล้ว
จับมาเลย อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ปัก map มาเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
มาง่ายเปิดทุกวันทำการไม่มีวันหยุดราชการเนาะเปิด 8 โมงครึ่งถึง1
ใช่
ทุ่มเลย
นะไม่รู้จะเปิดทำไมทุกวันนะ
<laughs> เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ครับผม
มาได้เลย
นะครับถึงว่าเราอยากจะหยุดก็ไม่หยุดเหมือนกัน
ก็ เราอยากจะหยุดเราก็หยุดนะคะ
<laughs> โอเคนะครับก็ แล้วสำหรับท่านใดที่ คิดว่าตอนนี้มันกำลังมีแบบการระบาดอยู่นะเต็นท์เราจะปลอดภัยหรือร้านเราจะปลอดภัยหรือเปล่าพี่ปุ้ย
อ่าฮะ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยระบบความปลอดภัยเนาะ
ครับผม ครับเป็นยังไง
ก่อนเข้า ออฟฟิศเดินทางมาทำงานเราก็จะมีอุโมงค์อุโมงค์พ่นฆ่าเชื้อใช่ค่ะ
ครับผม อุโมงค์ฆ่าเชื้อเนาะ นะครับ
แล้วก็ ลอดอุโมงค์มาก็ น้ำยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์อีกทีก็เข้าออฟฟิศทำงานได้
โอ้โห นะครับเรียกว่า
หรือลูกค้ามาดูรถที่เต็นท์เราก็ต้องผ่านอุโมงค์ก่อนนะพี่ติ๊ด
แบบว่ามาทำไม ครับผม อุโมงค์ฆ่าเชื้อนะก็เข้ามาปุ๊บก็ต้องผ่านอุโมงค์ฆ่าเชื้อแล้วก็มี
ใช่แล้ว นะฮะ ที่วัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับเพื่อความ
ใช่แล้ว
ปลอดภัยนะเป็นมาตรฐานของเรานะครับก็เพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเองแล้วก็
อ่าฮะ
พนักงานบริษัทในทุกท่านด้วยนะครับโอเคนะฮะวันนี้เรามากับอะไรพี่ปุ้ย
ค่ะ นี่เลยตัวนี้เป็น
นะครับ
Toyota Hilux Revo เนาะ 2.4e Prerunner นะคะเกียร์ออโต้
ตัวนี้เปิดแคปได้ นะครับสำหรับ
นี่ Smart Cab
ครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้2คันนี้ออโต้นะสเปคเหมือนกันทุกคันทุกอย่างเลยนะ2คันเรามีตอนนี้เรามีหลายคันมากนะสำหรับ
ออโต้ใช่ค่ะ
Revo นะครับเป็นออโต้ตัว ตัว 2.4 Prerunner ตัวเป็นตัว E นะครับ
ใช่แล้ว เปิดแคปได้ปี 2016 ราคา
ครับผม
479,000 บาทค่ะพี่ติ๊ด
479 เท่านั้นครับก็2คันนี้ราคาเท่ากันเลยนะใช่ไหมพี่ปุ้ยนะราคาเท่ากันแหละเพราะว่าปีเดียวกันรุ่นเดียวกันเลยตัว
เท่ากัน
E
ใช่แล้วค่ะ
Prerunner นะครับ
สีเดียวกันโฉมเดียวกันราคาเท่ากัน
ครับผม
จัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆเลยค่ะลูกค้าประวัติดีเครดิตดี
โอ้คันนี้ จัดล้นจัดล้นนี่หมายความว่าไงไหนอธิบายให้ลูกค้าฟังหน่อย
จัดล้นๆนี่ก็คือจัดได้เกินราคารถที่เราตั้งไว้
ครับผม อ๋อสมมุติราคารถตัวนี้เท่าไหร่นะ
479
479อาจจะได้จัดได้ราคา500,000อย่างนี้ป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็จัดเกินเอาไปทำอย่างอื่นได้
อ๋อ เราก็เอาเงินส่วนต่างมาออกรถต้องมีเสียค่าประกันเรามาจ่ายค่าประกันซะมันก็จบเท่ากับว่าเราไม่ต้องเสียอะไรเลยออกรถ
ใช่แล้ว อ่ะฮะ เนาะ ถูกเท่ากับเรียกว่าฟรีดาวน์ได้เลยเนาะ
นะครับประมาณนั้น นะครับยังไงฝากสวัสดีนะฮะแขก แฟนเพจทุกท่านด้วยนะที่กำลังรับชมกันอยู่ตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เรานิดนึงแล้วกันนะครับ
ใช่แล้ว เนาะ
มาเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าหน่อยพี่ปุ้ยเป็นไงสำหรับคันนี้
อ่ะ ค่ะ โฉมปี 2016 เนาะด้านหน้าของเขาก็นี่เลย
ครับ อันนี้จะเป็น
อันนี้จะเป็น
เขาเรียกว่าโฉมแรกเลยนะสำหรับตัว Prerunner ตัว
ใช่ค่ะ
Revo ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้มันเป็นโครเมียมไหมคะพี่ติ๊ดเรียกไม่ถูก
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เป็นก่อนหน้านั้นเขาจะเป็นตัวอะไรนะ Revo ก่อน Revo
วีโก้แชมป์
ใช่เป็นวีโก้แชมป์แล้วก็เป็นหน้านี้
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นหน้านี้เลย
นะ ใช่แล้วมันจะมีตัว Minor Change อีกตัวหนึ่งเป็นปี 16เป็นตัวหลังปี 16 อีกอันหนึ่งแต่นี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ
อ่ะฮะ นี่เลย
ไฟของเขาก็จะยังเป็นตัวหลอดฮาโลเจนอยู่แล้วโคมเขาเรียกโคมโปรเจคเตอร์นะครับ
โคมโปรเจคเตอ
โคม multi-reflect
ร์
ไม่ใช่เป็นโคม multi-reflect นะครับ reflector ก็คือแบบกระจายแสงอะไรเงี้ย
แต่หลอดมันจะเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่เนาะ
ใช่หลอด ใช่เป็นหลอดฮาโลเจน H4 นะครับสำหรับคันนี้
นี่
นะครับไฟตัดหมอกก็มีมา
ไฟตัด หมอกอ่ะฮะ
นะครับรถยกสูงเนาะ ผมว่ารถยกสูงเนี่ยเหมาะสำหรับประเทศไทยนะเหมือนคนใช้งานนะครับเหมาะกันแบบ ไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือว่าใช้ต่างจังหวัดนี่เหมาะเลยนะรถยกเพราะว่าอะไรคุณปุ้ย
ค่ะพี่ติ๊ด
รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะพี่ติ๊ด
คุณต้องรู้ดิคุณเป็นเซลล์อะนะ
<laughs> รถที่ยกสูงใช้ต่างจังหวัดที่พี่ติ๊ดพูดใช่ไหมมันก็เขาเรียกอะไรอ่ะเวลาเดินทางไปไกลๆตัวนี้มันก็ช่วยได้เนาะเวลาเดินทางไปส่องสว่างอะไรอย่างเงี้ย
คุณบอกลูกค้าหน่อย ครับผม
ฝนตก
ลุยน้ำลุยอะไรลาดลุยทาง
ลุยน้ำขึ้นเขาอะไรพวกเนี้ยมัน
ใช่นะครับ
เป็นรถยกสูงมันก็ไปได้ง่ายได้สะดวก
หรือว่าคนบางคนเอาไปใช้แบบขนของขน บรรทุกอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันตัวยกสูงเอาไปลุยๆได้นะครับ
แต่ อันนี้ส่วนใหญ่มันเน้นอยู่แล้วต่างจังหวัดพี่ติ๊ด
ใช่
เพียบเลยโตโยต้ารีโวยกสูงวีโก้
ครับผม เขาเรียกว่ากระบะพันแก่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรุ่นนี้นะครับตัวพวกโครงสร้างหรือตัวโครงสร้างหลักๆเนี่ยเขาเป็นเหล็กที่ทนแรงดึงสูงด้วยตัวโครงสร้างเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเหล็กที่แบบว่าทนความ tension สูง
เขาทำออกแบบมาใหม่เนาะ
คือ ใช่นะครับ
นี่
ไปไงให้พี่ปุ้ยดูด้านข้างนิดนึง
ป้าดูทางนี้
เป็นไงบ้าง
โอ้โหยางใหม่แม็กใหม่ ยางขอบ17อันนี้แม็กโรงงานเดิมๆเลย กู๊ดเยียร์อย่างดีเลยนะพี่ติ๊ด
เฮ้ยนี่ยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะทำเป็นเล่นนะครับก็เส้นสายของเขาเนี่ยที่พัฒนาจากตัววีโก้มาเนี่ยก็จะ เหมือนจะเป็นคนละแบบ พลิกโฉมไปเลยนะฮะตัวนี้ก็แบบจะดูแบบแกร่งขึ้นนะเส้นสายจะดูแบบหนักแน่นขึ้นนะครับ
แกร่งขึ้น ค่ะ
ก็ body ของเขาอาจจะใหญ่กว่าตัววีโก้ด้วยใช่ไหม
ใหญ่กว่าค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
จะใหญ่กว่าสูงกว่าหน่อย
ใช่มา
เนาะ
ก็ด้านข้างสำหรับตัวยกสูงเลยยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วบันไดข้างนะครับ
บันไดข้างอันนี้บันไดข้างขึ้นลงสะดวกเนาะ
ครับ
เวลามันมีขึ้นอย่างนี้ก็จะได้ขึ้นง่ายๆหน่อย่
ใช
ไฟลงไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง
ที่ ไอ้รถพวกนี้ option หรือว่าอะไรมันไม่ค่อยเยอะหรอกมันจะเน้นไปการทางด้านใช้งานมากกว่าใช่ไหมคุณปุ้ยนะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพาดูรอบตัวรถสักนิดหนึ่งนะฮะคันนี้นะรถบ้านแท้ๆนะครับบอกเลยนะครับสภาพแบบสวยๆมากนะครับสีเดิมแบบเดิมบางทุกจุดนะครับบอกเลยนะครับ
รอบๆเนาะ รอบๆ เนาะ สีสวย นี่
ให้ดูแม็กไลเนอร์หน่อยดีกว่าว่าเฮ้ยรถใช้งาน
เส้น
แม็กไลเนอร์เป็นไง นี่
นี่เลยค่ะ
นะครับ พอดีเราจอดอยู่
ใต้ต้นไม้
บริเวณด้านนอกนะครับก็อาจจะมีใบไม้แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกหน่อยมันก็มีบ้างนี่แต่คุณดู นะครับแม็กไลเนอร์ยังไม่มีรอยนะครับนี่ใช้งานจริงไงน้ำยังขังอยู่เลย นะครับ
ไม่มีผ่านการใช้งานขนของหนักอันนี้ใช้ภายในบ้าน
โอ้ บ่งบอกได้เลยว่าโอ้โห เขาแทบจะไม่ได้ขนของเนี่ยถ้าขนของอะทำไมคุณสังเกตง่ายๆ
สังเกตได้ง่ายๆ
แม็กไลเนอร์มันจะมีรอยและรอยคงรอยขูดอะไรพวกนี้
ใช่แล้ว
มันมีแล้วนะครับแต่คันนี้โอ้โหเขาไปใช้บ้างหรือเปล่าเนี่ยมันทุกหรือเปล่า
ยังอยู่แบบโอ้โห ร่องเดิมอยู่เลย
นะครับ ร่องแม็กไลเนอร์
ใช่แล้ว
โอเค <laughs> นะครับตอนนี้มีนี่ด้วยเซ็นเซอร์หลัง
เนาะ เซ็นเซอร์เรียบร้อย
นะครับ รถยกสูงนะแล้วก็รถกระบะอะไรเงี้ยก็ควรจะมีเซ็นเซอร์หลังนะครับว่า รถมันยาวอะเนาะ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะบันได
บันได
เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs>
บันไดผมก็เรียกบันไดอ่ะคุณเรียกอะไรอ่ะบันไดหลังเนี่ยเหรอ
บันได <laughs> บันไดหลังที่ขึ้นอ่ะเนาะมันก็มีแบบทั้งแบบว่ากันกระแทกอะไรพวกนี้มันก็ช่วยได้
มันเป็นกันชนหลังที่มีบันได
กันชนหลังที่มีบันได
คุณนี่ก็นะ
<laughs> กันชนหลังที่มีบันไดนะ
<laughs>
ไลฟ์ไปไลฟ์มาก็ลืมเลยเนี่ย
นะครับ
สีสวยสีเทาปี
ครับ
2016 เครื่อง 2.4 ดีเซล
ผมจะพูดถึงโดยรวมแล้วกันโดยรวมส่วนภายนอกเนี่ยเขาค่อนข้างจะเดิมสนิทจริงๆ
ภายนอก อ่ะ ใช่แล้ว
นะครับสำหรับ2คันนี้เรียกว่า2คันเลยนะ เหมือนกันทุกอย่างต่างกันอย่างเดียวคือเบาะ
อ่ะฮะ
คือคันนี้เขาไปหุ้มหนังมาเดี๋ยวเอาให้ดูมา
หุ้มหนังใช่ เนาะ ไป
นะครับไปให้ปุ้ยพาดูข้างในดีกว่าเปิดแคปให้ดูหน่อยคันนี้พิเศษคือออโต้ แล้วก็ มีแคปเปิดได้อีก
เอากุญแจไม่ถึง
กุญแจไม่ถึงโอ้ตายแล้ว
<laughs>
นะครับมาให้ดูด้านในก่อนคุณปุ้ยอยู่ด้านหน้าเลยสวัสดีอาจารย์สนองด้วยครับนะสวัสดีครับนะแชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากเลยค่รับนะครับ
นี
คุณวรัตน์นะครับบอกว่ารถสวยมากครับโอ้โหสวยมากพี่ต้องมาดูเองแล้วกันดูภายในซะก่อนเป็นไงพี่
อันนี้เหมือนลูกค้าเขาเลือกของแต่งที่มันจะเป็นหุ้มเบาะหนังมาใช่ไหมตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เป็นหุ้มมานะครับ
หุ้มมาแบบว่าลูกค้าเลือกของแต่งจากศูนย์นั่นแหละใช่ค่ะ
จากศูนย์ นะครับเขามีให้เลือกอันนี้คือไม่ได้ไปหุ้มก่อนด้านละก่อ่นที่จะไอ้หลังที่จะซื้อนะ
ใช อ่ะฮะ
คือพอเราซื้อเขาจะมีแบบเซลล์เนาะก็จะมีแบบ
นี่ ใช่ชุดของแต่งให้เลือกเอา
ให้เลือกชุดของแต่งเพิ่มเติมนะครับ
นี่เลย
มาหมดครับทั้งเบาะหนังแล้วก็พรมนี่มาตรงรุ่นจากที่ร้านเลยนะไอ้ที่โชว์รูมเลยนะ
อือฮึ
เป็นพรมโตโยต้า นะครับ
เกียร์ออโต
ตรงรุ่นเลย
้ นี่เลย
ภาพสวยๆเลยนะครับผู้หญิงก็ขับได้นะรถสูงๆเงี้ยนะครับผมก็เห็นผู้หญิงขับเยอะนะครับผมว่าไอ้ตัวยกสูงอะทัศนวิสัยการมองด้านหน้าเนี่ยจะค่อนข้างได้ดี
ใช่แล้ว คือมันมองใช่ค่ะมองได้ไกล
นะครับมองได้ไกลนะครับใช่ไหม
มองได้ไกลนู่นถึงนู่นเลยสูง
คันนี้ไมล์เท่าไหร่คุณปุ้ย
ตัวนี้น้องขอกุญแจหน่อยค่ะ
อ่ะ เสียบให้ลูกค้าดูเลย อันน่ะคันนี้เดี๋ยวอาจจะมีปัญหาอ่ะนี่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
อ่ะเดี๋ยวดูดิ นี่ ไม่อยู่แสนต้นๆแสนกลางๆเนาะ
แสน
แสนเท่าไหร่
กลางๆนั่นแหละนะครับสำหรับคันนี้
ใช่แล้วนี่เลย
นะครับปิดแอร์ให้ผมหน่อย
ปิดแอร์นะ
โอเค
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
โอเคนะครับ150,000แสนไปกลางปลายๆตรงนี้
อ่ะ ใช่แล้ว
นะครับ
ก็รถปี 2016 ไม่วิ่ง150,000 160,000ตกเฉลี่ยปีเท่าไหร่พี่ติ๊ด
150,000 160,000เหรอปีหนึ่ง
16 17 18 19 20 21ก็จะเข้า5ปี
5 ปี
ใช่แล้วค่ะ5ปีหารตกปีละเท่าไหร่อ่ะหมื่นกว่าโล20,000กว่าโลใช่ค่ะ
ไม่เยอะนะไม่เยอะนะสำหรับ
ถือว่าคุ้มเลยค่ะถือว่าไม่วิ่งไม่เยอะเต็มที่ก็ปีหนึ่งก็
รถประเภทนี้นะครับ เจ้าของเก่าและเจ้าของเก่าคือเอาไว้ใช้งานแค่นี้นะแคปโฟบรกระบะเขาแทบไม่ได้ใช้นะบรรทุกอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่แล้ว กระบะด้านหลังแม็กไลเนอร์ทุกอย่างยังอยู่สมบูรณ์อยู่เลยแล้วก็ส่วนภาย
ครับผม ภายในคอนโซลเนี่ยก็คือยังใหม่กริปเลยนะครับพวงมาลัย
ในใช่ค่ะ ยังใหม่ใช้งาน
โอ้โหยังไม่มีรอยเลย
อ่าฮะ
นะ
นี่
<laughs> จะสั่งเซเว่นกันแล้ว
<laughs> อ่าฮะ เนาะ เดี๋ยวพาขับรถไปเลย
นะครับ
เดี๋ยว
ก็ตัว E มีอะไรบ้างมีอะไรพิเศษบ้างไหม
ตัว E ส่วนใหญ่ก็เป็นฟังก์ชันของเขาก็ปกติทั่วไปเนาะก็จะมีปุ่มฟังก์ชันภายในพวงมาลัย
ใช่ เป็นตัวนี้ควบคุมเพลงควบคุมอะไรนะครับ
ใช่แล้วค่ะปรับอยู่ตรงนี้
กด information ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวหน้าปัดไอวิทยุมาใช่ไหมเป็นแบบนี้
อ่าฮะ นี่เลยใช่ค่ะ
นะครับ
เนาะ USB AUX ทุกอย่างครบ
นะ ในส่วนของความปลอดภัยเนี่ยตัวนี้เขาจะมี ABS เหมือนกัน
ใช่แล้ว
มี airbag ด้วยนะครับ
อ่าฮะ นี่เลยอันนี้
ก็ คือฟังก์ชันของพวกรถกระบะเนี่ย
ส่วนใหญ่
มันมีไม่ ค่อยเยอะหรอกนะครับ
มีไม่ค่อยเยอะเล่นง่าย
เน้นไปทางการใช้งานซะมากกว่านะแล้วก็สภาพของรถยนต์นะครับ
ใช่แล้ว เนาะ
ก็ให้มาดูรถยนต์กันดีกว่าก็คือตะเข็บเนี้ย เดี๋ยวให้ตากล้องส่องตะเข็บให้ดูหน่อย
อ่ะส่องตะเข็บให้ดูหน่อยค่ะตะเข็บประตู
โอ้โหเรียกว่าแบบ เนียนมากนะครับบอกเลย
เนาะ
เดี๋ยวไม่ใช่ตะเข็บคอนโซลคุณนะฮะตะเข็บซอกประตูนะ
<laughs> ตะเข็บประตู ตะเข็บข้างประตูน็อตอะไรอย่างเงี้ย
มึนแล้วตากล้องเรามึนแล้วนะครับและ
คือ
ไฮไลท์ของคันนี้คือมัน เปิดแคปได้แค่นั้นแหละ
สภาพเราไม่ต้องพูดถึงเนาะพี่ติ๊ด
โอ้โห
สภาพเราเนี่ยคือบอกได้เลยว่าเต็ม 100% แต่เราอยากให้มาดูแบบว่าตะเข็บภายในรถว่ามีชนมาไหมอะไรมาไหมเนาะ
ใช่ครับ ครับ นะคันนู้นก็เหมือนกันนะแต่ว่าคันนู้นเป็นเบาะผ้า
อ่ะฮะ
นะครับ
ก็อยู่ที่ลูกค้าเนาะ
ราคาเดียวกันเหมือนกันเท่าไหร่นะคุณปุ้ย
ราคาเดียวกันปี 2016 นะคะ เครื่อง 2.4 ดีเซลเนาะ ตัวนี้เป็นตัว e-Prerunner Smart Cab Gear Auto
2.4 นะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยรู้สึกจะ เขาเรียกว่าเป็นรหัสใหม่และเป็นรหัส GD นะครับตัวใน 2.4 นี่ให้แรงม้าอยู่ประมาณถ้าจำไม่ผิด 150 แรงม้า
นี่เลย
นะสำหรับเดิมๆมาก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วล่ะนะครับ เป็นไงสภาพข้างในโอ้โห
อือหือ
น
ใหี่ดู
ผมดูพร้อมลูกค้าเลยเนี่ยเพราะผมเพิ่งเปิดมาเหมือนกัน
ให้พี่ติ๊ดพาดูตะเข็บให้ดูน็อตหัวน็อต
นะครับ เป็นไงครับ น็อตนะครับยังไม่เคยขันไม่เคยแกะแล้วทำไมผมต้องดูตรงนี้
ก็ถ้ารถชนมารถ
คุณบอกลูกค้าหน่อย
เก็บสีมาเนาะก็จะสังเกตได้ง่ายๆว่าตรงนี้มันต้องแบบมีการหมุนการอะไร
ครับผม คือถ้า
ออก
คันนี้ไปชนด้านหน้ามาเข้าถึงกระโปรง
อือหือ ใช่ค่ะ
เวลาคุณจะทำสีรถคุณต้องถอดฝากระโปรงออก
อ่าฮะ
นะครับ
มันก็จะสังเกตได้ง่าย
และ ถ้าถอดฝากระโปรงออกคุณก็ต้องขันน็อตตัวนี้
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะซึ่งตรงนี้สีมันพ่นมาจากโรงงานมันจะเป็นแบบเนื้อเดียวกันเลยถ้ามีรอยขันรอยอะไรเงี้ยจะดูรู้เลย
อือหือ ใช่แล้ว
นะครับ ถ้าทำไม่ดีนะครับก็จะรู้เลยนะครับ
เนาะ อันนี้ก็ให้ดู
แต่เนี้ยรับรองความเดิมคือรถบ้านนะครับรถเราซื้อมาจากรถบ้านแท้ๆนะครับสำหรับ
แผงกันความร้อนคือยังอยู่ครบกิฟเกิบทุกอย่างนะคะ
2 คันนี้ โอ้โห นะครับ เรียกว่าไม่มีที่ติ
อ่าฮะ
นะครับ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากก็ให้ดูภาพรวมๆแล้วกันนะเพราะว่ารถมันขายตัวมันเองนะครับ
เนาะ ใช่แล้ว
ถ้าพูดไปก็จะหาว่าเอ้ยเดี๋ยวอวยรถหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าตรงไหนไม่ดีผมก็จะดูให้แล้วกัน นะครับ
479ผ่อน 8,000 ปลายๆ72 เดือนก็คือ 6 ปีเนาะ
ส่วนมากรถพวกนี้ คนใช้งานน่าจะเป็นคนต่างจังหวัด
ใช่แล้ว
และส่วนมากเขาจะทำอาชีพค้าขายอาชีพค้าขายออกได้ไหม
ค้าขาย ค้าขายจะเน้นในทางของกระบะ
ถ้าผม มีสวน ผมขายผลไม้อะผมออกได้ไหม
อ่ะ ผลไม้ออกได้ถ้าเป็นเกษตรกรนะมีสวนผลไม้ก็ใช้แบบว่าสำเนาโฉนดที่ดินหรือไม่ก็จะเป็นสมุดเล่มเขียวของเกษตรกร
ใช่ ครับผม ครับ อ๋อสมุดเล่มเขียวคือสมุดประจำตัวเกษตรกรถูกต้องไหม
ใช่แล้วก็มีแค่เล่มนั้นเลยสามารถซื้อได้เลยก็ประเมินรายได้ตามเล่มสมุดเกษตรกรเลย
แล้วถ้ามาในกรุงเทพผมเป็นพนักงานบริษัท
ถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็ได้ทั้งสลิปคาร์บอนเนาะได้ทั้งหนังสือรับรองเงินเดือน
ยิ่งถ้าใครมีสลิปคาร์บอนนี่ออกง่ายมากเลยนะสำหรับรถยนต์
ได้หมดเลย สลิปคาร์บอนนี่คือรอวันเดียว
รู้ผลเลย
รู้ผลเลยหรือบางไฟแนนซ์ก็คือเช็คประวัติ
นะ
15 นาที
โอ้โห
จะรู้เครดิตขึ้นเนาะสลิปคาร์บอนนี่แบบ
เรียกว่ามาตอนเช้านี่เย็นรับรถไปเลยนะ
ใช่ค่ะ สลิปคาร์บอนนี่คือมันดีอย่างหนึ่งไม่ต้องลงตรวจพื้นที่พี่ติ๊ด
ครับผม อ๋อ
คือแบบโทรเข้าไปหา HR ที่บริษัทว่าคุณทำงานที่นี่จริงไหมแค่นั้น
ครับผม ทำที่นี่จริงเงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยโอ้แค่นั้นเขาตรวจสอบเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ผลออกเลยไม่ต้องลงตรวจพื้นที่ไม่ต้องลงถ่ายรูปถ่ายอะไรเลย
ครับผม และอีกหนึ่งอาชีพตอนนี้ที่กำลังฮิตอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวข้าจะไปขนของก็ได้อาชีพค้าขายออนไลน์เป็นแม่ขายออนไลน์ขายใน Shopee Lazada หรือว่าในแฟนเพจ
ค้าขายออนไลน์ โอ้โห
Facebook อะไรเงี้ย
แต่ก่อนก็ได้นะแต่ก่อนจะยุ่งยากหน่อยนะจะต้องลงตรวจพื้นที่จะต้องมีสต็อกของนะ
ได้ไหม ครับผม และเดี๋ยวนี้
โอ้โหตอนนี้ถ้ามีเพจ Facebook
ครับผม
มีเพจขายตาม
มีเขาเรียกว่าอะไรแบบว่า
Lazada Shopee เขาเรียกอะไรอ่ะ
หลักฐานการยืนยันตนนะครับเพราะว่าพวกนี้การที่คุณจะไปลงขายบนแพลตฟอร์มของ
ใช่แล้ว
Shopee และ Lazada ได้คุณต้องลงทะเบียนยืนยันตนส่งเอกสารต่างๆไปยืนยันเขาถึงจะเปิดร้านหน้าร้านให้คุณได้
อ่าฮะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือได้เลยถ้าเราเช็คแล้วเจอว่าชื่อคุณจริงนะลงทะเบียนขายของตาม Shopee Lazada ตรงกันก็คือไม่ต้องสต็อกของพี่ติ๊ด
ครับผม ครับผม ครับผม
คือได้เลยง่ายมาก
มีคอมเมนต์มาแซวพี่ด้วยนะครับเขาบอกคุณตาทอยบอกว่าพี่ปุ้ยผอมลงหรือเปล่าคะ
<laughs> เอาจริงเหรอโอ้โห <laughs> นี่
โอ้โห นี่ถ้าถอดแมสนี่หน้าบานเลยเนี่ยโทษที
นี่ <laughs> ตอนนี้ก็คือยิ้มอยู่นะ
นะครับ
<laughs>
คุณวรรณชัยเอี่ยมมาบอกว่าสภาพใหม่มากเลยครับได้ใช่พี่โหสองคันนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับ
แล้วเป็นสี
ผมบอกเลยว่า ทุกอย่างมันเดิมหมดนะสำหรับสองคันนี้นะ
ที่แบบว่าทำความสะอาดดูแลรักษาง่ายมากด้วยพี่ติ๊ด
ใช่นะครับ เดี๋ยวจะทับเอานี่ให้สังเกตดูรอย mark สีต่างๆนี่บนหน้าเครื่องเนี่ยยังอยู่ครบนะครับท่อทางเนี่ยเขาจะมี mark สีเวลาออกจากโรงงานเนี่ย
ใช่แล้ว
พวกนี้เขาจะ mark สีไว้ตามจุดนะครับถ้ามีแบบว่าการถอดออกหรือขันใหม่เนี่ย mark มันจะไม่ตรงจุดแล้วนะครับ
มันก็จะสังเกตได้ง่ายๆแห่ละ
ใช โอเคนะครับ
เนาะ
บอกเลยราคาคันนี้
โอ้โห 479,000 บาท รถปี 2016 ได้เกียร์ออโต้ด้วย
ครับ
ได้ตัวยกสูงเปิดแคปได้ด้วย
โอ้โหสบายก็คือเอาไปต่างจังหวัดก็ใช้ในเมืองก็ดีเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นะรถติดคุณก็รู้ว่าในเมืองรถติด
ใช่แล้ว แถวบ้านพี่แถวต่างจังหวัด
ครับผม
แทบทุกหลังคาเรือน
ใช่
รีโวโตโยต้าวีโก้พวกนี้
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับส่วนมากรถประเภทนี้จะอยู่ตามต่างจังหวัดนะครับ
ใช่แล้ว คือมันใช้งานคล่องตัวเนาะ
ใช่นะครับ
เวลาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย
ขนของได้ไปไหนได้เข้าสวนได้นะครับมันเรียกว่ารถเป็นรถอรรถประโยชน์นะครับ
ใช่ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ก็นะสองคันนี้มีให้เลือกเดี๋ยวให้ดูคันนี้หน่อยแล้วกันคันนี้ภายในจะเป็นต่างกันที่เบาะเป็นเบาะผ้าเดี๋ยวเปิดให้ดู
นี่ เบาะเนาะ อ่ะ ค่ะ
คือที่จริงอันนี้มันก็เป็นเบาะผ้าแหละแต่ว่าเจ้าของเขาไปหุ้มมานะครับ
เขาเลือกของแต่ง นี่เลย
เนี่ย คันนี้ไมล์น้อยกว่าคันนั้นอีกนะจะบอกให้คันนี้ไมล์แสนเดียว นะครับสำหรับคันนี้ นี่ต่างกันแค่ตรงนี้เองนะครับเบาะผ้าแล้วก็เปิดแคปได้เหมือนกันนะครับ
ทุกอย่างเหมือนกันหมด อ่าฮะ อุ้ยสวยทั้งสองคันเลยพี่ติ๊ด
ใหม่มากสองคันนี้นะครับ
สวยทั้งสองคันเลยกลิ่นหอมมาก
และคันนี้เจ้าของเดิมคือ
นี่
คันนี้จะมีกล้องหลังด้วย
กล้องหลังให้อันนี้ติดเขาติดเพิ่มมาเนาะ
อันนี้เขาติดเพิ่มมาตรงกระจกตรงนี้นะครับ
ใช่แล้ว
มีกล้องหลังด้วยเรียบร้อยนะเวลาทงถอยมั่นใจ
นี่
นะครับ
เนาะ
ต่างกันอย่างเดียวเบาะ
เบาะ
แล้วก็เลขไมล์
อ่ะฮะ
นะครับเวลาเปิดปิดแคปก็ต้องปิดอันนี้ก่อนนะครับถ้าไปปิดอันนู้นก่อนนี่เรียบร้อยเลยนะ
นี่ หนีบมือ <laughs> หนีบมือ
มาครับเดี๋ยวมาก็สรุปให้ผู้ชมฟังหน่อยแล้วกันนะสำหรับ2คันนี้
ก็สำหรับ2คันนี้เนาะเป็นปี
ครับผม
2016 โฉมเดียวกัน
ครับผม
2.4 ดีเซลตัว E Prerunner นะคะ
ครับ
ยกสูงเนาะเกียร์ออโต้ทั้งคู่เลย
ใช่จ้ะ ใช่นะครับ
เราไม่ได้มีเพียงแค่2คันนี้เนาะเรามีโอ้โหเยอะมาก
โอ้โห ผมเห็นสีดำข้างในเป็นตัวอะไรนะ
ใช่แล้ว
Z Edition ใช่ป่ะ
Z Edition Auto Revo เหมือนกันปี 2020
Revo เหมือนกัน ครับผม สำหรับใครที่หากระบะออโต้อยู่นะตอนนี้คือที่ร้านเราเดี๋ยวกฤษฎากู๊ดคาร์เนี่ยเยอะมาก
มีเยอะมาก
นะครับยิ่งถ้าเป็นโฉมเนี้ยมีเยอะมากนู่นก็มีนู่นยังจอดอยู่เลยแต่คันนู้นยังไม่ได้ทำนู่น
นี่คันนี้
คันนู้นก็ยังจอดอยู่
แล้วก็จะมีสีดำเนาะเป็น Z Edition
นะครับ ใช่นะครับ
เกียร์ออโต้เหมือนกัน
หรือว่าจะหากระบะที่ โลตัวใหม่นะครับเรามีนี่เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน
เนาะ
MG กระบะพันยักษ์นะครับมีอยู่2สีมีสีเทา ไม่พันโล
แล้วก็หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นกระบะแต่ไม่อยากได้ราคาที่มันแรงมากเนาะ
ครับผม ใช่
มีรีโวหน้าแชมป์พี่ติ๊ดโอ้โห
รีโวหน้าแชมป์
3-4 คันเลยสีขาวสีเทา
ราคาประมาณเท่าไหร่
เป็นแคปราคา 300,000 หน่อยๆ 300,000
ถ้า 300,000 หน่อยก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ป่ะใช่ไหม
6,000 7,000
ก็ไม่แรงราคาไม่แรงนะครับ
ใช่ค่ะปี 2014-15เปิดแคปได้ด้วย
ครับผม คุณชาวกรถามว่าคันนี้ ส่งเดือนเท่าไหร่ครับพี่ปุ้ย
ตัวนี้ถ้าลูกค้าจัดเต็มนะคะ 72 เดือนลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ
ครับผม
8,000 กว่าบาท 8,600 8,700 อยู่ราวๆนี้
8,000 กว่าบาท แต่ว่าถ้ามีเงินดาวสักหน่อยก็จะลดลงมานะตามราคาตามเงินดาวนะแต่ว่า
ใช่ค่ะเนาะ อ่าฮะ
บางท่านไม่อยากใช้เงินไงก็ออกฟรีดาวได้เหมือนกันหรือว่าจะออก
ใช่แล้ว
กู้เกินหรือก็ได้
คือบางท่านไหวในกำลังผ่อนเนาะ
ครับผม
ไหวในกำลังผ่อนว่าค่างวดเท่านี้โอเคแล้ว
ครับผม ครับ
ก็สามารถจัดเต็มได้เนาะดอกเบี้ยเราก็ยังมีดอกเบี้ยพิเศษให้เหมือนเดิม
คุณลลิน
เริ่มต้น
มีคำถามครับพี่ปุ้ยเขาบอกว่าพ่อแบร์หารถประมาณนี้อยู่แต่พ่อแบร์ทำ
ค่ะ
อุทยานไม่ทราบออกได้ไหมครับแบบทำแบบ
ทำอุทยาน
ก็คือเป็นข้าราชการน่าจะรับ เป็นข้าราชการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เขาดูแลเจ้าที่ดูแลอุทยาน
ถ้ามีหนังสือรับรองเงินเดือนอ่ะซื้อได้ค่ะออกหนังสือรับรองเงินเดือนพวกนี้น่าจะมีหนังสือรับรองเงินเดือนกับสลิปเนาะ
อ่ะ ครับผม พวก ผมแน่ เจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคือเขาน่าจะเป็นราชการนะเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยใช่ไหมนะครับยิ่งออกง่ายเลยนะอาชีพราชการเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ออกง่ายน่าจะมีหนังสือรับรองเงินเดือนแหละถ้าไม่มีก็ใช้เป็นสลิปเงินเดือนปุ้ยเชื่อว่ามี2อย่างนี้แน่นอน
ใช่นะครับ ออกได้ โอ้โหสบายนะครับ
ใช่ค่ะ
เผลอๆเนี่ยมาอย่างที่เราบอกมาเช้าเย็นกลับเย็นขับรถกลับได้เลย
นั่งรอเลย
นะครับ
นั่งรอเลยในระหว่างที่เราเช็คเครดิตให้
โอ้ ครับผม
พอ15 นาทีเครดิตขึ้นปุ๊บเราเอารถเข้าบิวเลย
โอ้โห เรียบร้อยนะครับพร้อม
ใช่ค่ะ
และรถบอกเลยว่ารถทุกคันเนี่ยก่อนจะออกถึงมือลูกค้าเนี่ยเราจะตรวจเช็คอย่างดีนะครับก่อนอื่นเลยเราเอาไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันนะครับ
อ่าฮะ
แล้วไม่ได้เปลี่ยนที่ไหนไม่ได้เปลี่ยนเองนะครับให้คอกพิทเปลี่ยน
ใช่แล้วเราก็จะมีศูนย์บริการเนาะ
ใช่นะครับเพราะ
เช็คศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้
ใช่ ครับเพราะว่าร้านเราอ่ะอยู่ข้างศูนย์คอกพิท
ใช่แล้ว
ไปแล้วครับมิล่าตัวแรงเรา
หนักเกินหนักเกิน
<laughs>
<laughs> นั่งสองคนเนาะ
โอเคนะก็ยังไงสำหรับวันนี้นะก่อนไปแล้วก็ให้คุณปุ้ยนะฝากช่องทางการติดต่อนิดนึง
ก็
ถ้าหากใครสนใจ
เนาะถ้าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งกระบะตู้
ครับผม
SUV นะคะ
ครับผม
ก็โทรมาได้เนาะที่เบอร์ 0832222203 นะคะแล้วก็
ครับผมขอสายใคร
ขอสายปุ้ยได้เลย
นะครับแล้วก็ผมนะครับก็เข้ามาสอบถามได้และการไม่ใช่เซลล์โดยตรงนะแต่ก็ดูแลแทนได้เหมือนกันนะครับ
เนาะ อ่าฮะ
กับผมติ๊ดหัวหน้าแก๊งรักรถครับ 065-535-2491 อะ
ใช่แล้วแล้วก็
โทรมาได้ครับผม
เนาะช่องทางเหมือนเดิม YouTube Channel
โอ้โห เรียกได้ว่ามีทุกช่องทางนะสำหรับติดต่อกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราเนี่ย
อ่าฮะ Facebook Kitsadagoodcar
หลักๆก็จะเป็นแฟนเพจนะฮะกฤษฎากู๊ดคาร์นะฮะอันนี้ก็จะอัปเดตข่าวสารลงรถใหม่ทุกวันอยู่แล้วนะครับไม่ว่ากิจกรรมอะไรโปรโมชั่นต่างๆนะครับเรามีครบหมดนะฮะ
ค่ะ เนาะ ใช่แล้ว
ถัดมานะครับก็จะเป็น YouTube Channel นะครับ
อ่าฮะ
ช่องนี้ก็จะรวบรวมคลิปต่างๆวิดีโอไลฟ์สดหรือว่ารีวิวรถ
เช็คดีๆเนาะทุกอย่างหมดเลย
ไม่ว่า ใช่แทบทุกคันนะที่เข้ามาเนี่ยเราพยายามรีวิวให้ลูกค้าทุกท่านเพราะว่า
ใช่แล้ว
บางทีดูแต่รูปมันไม่หนำใจนะครับเราเอามาแบบเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอให้ทุกท่านดูทุกซอกทุกมุมดีกว่า
อ่ะฮะ ใช่แล้วบางคันก็พาไป test drive ออกนอกพื้นที่ด้วยเนาะ
ใช่นะครับ วันก่อนพาน้องไปหัวโยกมาแล้ว
โอ้โหหัวโยก <laughs> นั่งดู
<laughs> นะครับ
หัวโยกมาเลยเนาะ
นะครับ โอเค
ก็ฝากติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ติดตามกันมาตลอดเนาะ
ครับผม ใช่ครับ โอเค
แล้วก็ทิ้งท้ายฝากสโลแกนนิดนึงนะ
อ่ะ ของเรา
สโลแกนปุ้ยนะ
อ่ะ
รถสวยไฟแนนซ์ดีนะคะส่งฟรีทั่วประเทศนี่
เฮ้ยคุณ มีสโลแกนคุณก่อนหน่อยเนี่ย
มีสโลแกนนะ
เพิ่งคิดยังไง
ใช่เมื่อเช้าเราจำไม่ได้แต่ตอนนี้เราจำได้แล้ว
อ๋อ ขออีกรอบนึง
<laughs> รถสวยไฟแนนซ์ดีส่งฟรีทั่วประเทศนี่ อันนี้ของเรา
อ๋อ
ต่างคนต่างคิดเนาะอันนี้ก็ให้จำสโลแกนปุ้ยไว้เผื่อจะมาหาปุ้ยไง
ไปโอเค
ฝากไว้ด้วย
จำได้ไหม
จำได้ไหมไม่ได้ <laughs> เพิ่งคิด
จำไม่ได้ <laughs> ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน คุณปุ้ยจำไว้ก่อนเดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็จำได้โอเค
เดี๋ยวพวกก็จำได้เดี๋ยวคนก็จำได้ใช
โอเคนะครับ ส่ำหรับวันนี้เราสองคนครับผมติ๊ดหัวหน้าแก๊งรักรถแล้วก็คุณปุ้ยนะครับก็ขอกราบลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
เนาะ สวัสดีค่ะ